มาเตรียมความพร้อมสำหรับการทำธุรกิจในยุคดิจิทัลกันต่อ กับอายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษ DigitalLife ที่จะทำให้ทุกคนตื่นตัว และเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตในยุค ห้าจี ที่กำลังจะมาถึง และวันนี้ตามคุณก้องมาร่วมพูดคุยกับคุณสุวิทย์เมสินทรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กับการผลักดันให้คนรุ่นใหม่ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต เพราะสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศคือการพัฒนาคนรุ่นใหม่ให้มีองค์ความรู้และสามารถสร้างนวัตกรรมต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมและรับมือกับทุกสถานการณ์ในอนาคต
ยังคงอยู่กับอายุน้อยร้อยล้านครับ ในช่วง DigitalLife ครับ วันนี้โอกาสอันดีมากๆฮะพวกเรา sme หลายๆ คนคงได้ยินคำว่า Up Skill Re Skill และ New Skill ครับ วันนี้ฮะมีโอกาสอันดีครับ ได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีฮะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับเขาจะให้ความรู้กับเราว่าในยุคดิจิตอลสำหรับพวกเรา sme ต้องทำอย่างไรบ้างครับ ท่านรัฐมนตรีสุวิทย์สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครั้บ
โอ ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ให้เข้าพบนะครับ
ยินดีมาก
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมฮะมีหน้าที่อะไรครับท่านครับ
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วกระทรวงนี้เป็นกระทรวงใหม่เป็นกระทรวงน้องใหม่นะครับก็มีหน้าที่อยู่แค่สามเรื่องหนึ่งสร้างคน
ครับ สร้างคน
อ่าสองก็คือสร้างองค์ความรู้ผ่านการวิจัยสุดท้ายเนี่ยสำคัญคือสร้างนวัตกรรมสร้างคนเพื่อมาสร้างองค์ความรู้เพื่อไปสร้างนวัตกรรมในอนาคตเนี่ย เขามีความคิดความอ่านของตัวเองหน้าที่ของเราคือปลดปล่อยศักยภาพเขาออกมาให้ได้เติมองค์ความรู้ให้เขาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีความรู้ทางบริหารจัดการความรู้ต่างๆแต่ในที่สุดแล้วคนเหล่านี้แหละก็จะเป็นพลังสำคัญของประเทศในการเป็นพลังทางเศรษฐกิจผ่านการรังสรรค์นวัตกรรมไงเพราะฉะนั้นภารกิจมีแค่สามเรื่องครับ
ครับ ครับ
ก็คือสร้างคนสร้างองค์ความรู้แล้วก็สร้างนวัตกรรม
สร้างคนสร้างองค์ความรู้สร้างนวัตกรรม และในปีนี้ฮะที่หลายคนว่าเป็นปีที่ท้าทายของพวกเรานักธุรกิจรุ่นใหม่ของคนที่ผู้ประกอบการปีนี้มีอะไรให้กับพวกเราบ้างครับ
อ่า ครับ สิ่งที่เป็นพลังสำคัญที่เราเชื่อจริงๆแล้วยุวชนเนี่ยเป็นพลังสำคัญของประเทศ
ยุวชนเป็นพลังสำคัญของประเทศ
นะ ยุวชนในที่นี้เราพูดถึงนิสิตนักศึกษาละกันนะครับ
ครับผม
สิ่งที่ผมเคยพูดมาตลอดก็คือ youth as future changer ก็คือว่าเยาวชนเนี่ยผู้เป็นผู้กำหนดอนาคตประเทศ
ครับ
ดังนั้นตรงนี้รูปธรรมที่จะทำให้มันเกิดเป็นจริงถ้าเราเชื่ออย่างนี้เนี่ยก็คือโครงการที่เราเรียกว่ายุวชนสร้างชาติในโครงการยุวชนสร้างชาติเนี่ยเป็นโครงการที่เราจะระดมเอาพลังความคิดความอ่านพลังทางด้านของ การอยากเปลี่ยนแปลงประเทศ พลังของการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคม พลังของนักศึกษาที่มีความคิดความอ่านทางด้านธุรกิจ ให้ออกมาให้ได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราเนี่ยก็คือว่ารัฐมีหน้าที่สร้างสังคมแห่งโอกาส
ครับ
แล้วก็จะทำยังไงให้พลังของนิสิตนักศึกษาเหล่านี้ปลดปล่อยออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
นะสมมุติว่าเขาอยากจะทำฝันอยากจะเป็นสตาร์ทอัพ
อืม
เขาต้องได้เป็นฝันอยากจะเป็น social startup ฝันอยากจะพัฒนาชุมชน ฝันอยากจะกลับบ้านเกิดแล้วไปพัฒนาพื้นที่ของเขาให้ดี เขาต้องได้เป็น เพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงมี
ครับ
สาม องค์ประกอบสำคัญหนึ่งก็คือว่าเด็กจากนี้ไปไม่ควรจะไปเรียนรู้ในห้องเรียนในมหาลัยอีกอย่างเดียว
ครับ
ควรจะไปเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียนรู้จากชีวิตจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาหนึ่งเทอมซึ่งก็คือ สี่ห้า เดือนเนี่ยอยู่ในชนบทอยู่ในชุมชน เพื่อที่จะไปช่วยพัฒนาชุมชน แทนที่แต่เดิมมาเราอาจจะบอกเอ้ยเรามีค่ายค่ายอาสาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เลิก
ไม่พอ
แต่ตอนนี้เนี่ยนักศึกษาจะไปเป็นทีม ซึ่งในแต่ละทีมประมาณสักสิบคนมาจากหลากหลายสาขาวิชา แล้วไปช่วยพัฒนาชุมชน
อืม
เป็นเวลาหนึ่งเทอมและได้เครดิตไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเทอมนั้นสมมติเรียนปกติเรียนอยู่ สามสี่ ตัว ก็มาเรียนวิชาของชีวิตจริง แล้วก็จะทำให้จุดประสงค์จริงๆ เราเชื่อว่านักศึกษาเนี่ยเมื่อปี สาม ปี สี่เนี่ยเขาควรจะท่องโลก เขาควรจะไปได้สัมผัสนะฮะแทนที่จะเป็นความรู้ทางทฤษฎีที่มีอยู่เนี่ยไปดูในแง่ของความเป็นจริง แล้วก็ไปเรียนรู้ภาคปฏิบัติ
ไปเห็นชีวิตจริง
เพราะฉะนั้นเห็นชีวิตจริง
ๆ
ๆ แล้วทำงานจริง ๆ แล้วก็ต้องบอกว่านักศึกษาเนี่ยเขาจะได้หัวใจพองโต เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาได้ทำงานที่ใหญ่กว่าตัว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแทนที่จะหมกอยู่แต่ในห้องเรียนเป็นเด็กตุ้งเด็กตู้เนี่ย
ฮะ
เลิกไม่เอาละ เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งของจุดประสงค์คือเราต้องการปฏิรูปการศึกษา แล้วก็สองก็คือว่าให้เด็กนั้นติดอาวุธทางปัญญาไปใช้ในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นบ้านเกิดของเขายิ่งดีเลย
อืม
อันที่สามคือเราใช้สรรพกำลังที่มีอยู่ในกระทรวงอวเรามีมหาลัยทั่วประเทศ ตั้งแต่มหาลัยเชิงพื้นที่อย่างราชภัฏ
ครับ
มหาลัยเชิงเทคโนโลยีอย่างสามพระจอมราชมงคล และมหาลัยจุฬามหิดลมขมอตามภูมิภาค พลังอันนี้มหาศาลเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้เด็กกลุ่มแต่ละกลุ่มสักสิบคนไปพัฒนาชุมชน สมมุติว่าในโครงการในปีนี้นะครับปีก็ปี หกสาม ซึ่งออกมาแล้วนะอ่าในออกมาแล้วเนี่ยเราจะมียุวชนอาสาเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับผม
หนึ่งพัน ทีมหรือ หนึ่งหมื่น คน
โอ้โฮ
แต่ไม่แค่นั้นหมื่นคนยังไม่พอครับ บัณฑิตที่กำลังจะจบออกไป หรือบัณฑิตที่จบออกไปแล้วประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยเรามีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เราเรียกว่าโครงการบัณฑิตอาสา
ครับ บัณฑิตอาสา
อ่าคืออันนั้นคือสำหรับเด็กจบไปละ แต่ถ้าเด็กปีสามปีสี่เราเรียกยุวชนอาสาเหมือนกันครับ เราให้เวลาหนึ่งปีมีเงินเดือนเหมือนทำงานปกติเลยแต่เป็นทำงานกับพื้นที่
ครับ
ทำงานในภาคของชุมชนไม่ว่าจะเป็นชุมชนชนบทชุมชนเมืองไปช่วยแก้ไขปัญหาของชุมชนหรือไปช่วยมองโอกาสอย่างยกตัวอย่างทำไงให้ชุมชนเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตร
ครับ
ให้กลายเป็น smart farmer
อ๋อ
ทำยังไงที่โอท็อปของชุมชนซึ่งขายอยู่เยอะแยะเลยเนี่ยเจ็ดแปดหมื่นตัวเฮ้ยทำไงที่จะเอาความรู้อย่างสมมติว่าน้องอ่าน้องก็อาจจะบอกเอ้ยผมเก่งเรื่องออกแบบอีกคนหนึ่งเก่งเรื่อง
โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียอีกคนหนึ่งเก่งเรื่อง packaging อีกคนหนึ่งเก่งเรื่อง storytelling แล้วไปยกระดับ โอท็อป เขาเพราะฉะนั้น
เอาความรู้สมัยใหม่ไปรวมกับของเก่า
ทำไงจะกลายเป็นเกษตรนวัตกรรม
ครับ
กลายเป็นเรื่องของยกระดับสินค้า โอท็อป ทำไงที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
ครับ
โอ้ยมีอะไรให้ทำอีกเยอะหรือที่เราเรียกว่าอะไรนะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อ่ะ
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นโอ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีมันมีของที่มันเป็นความดั้งเดิมนะครับเฉพาะพื้นที่เนี่ยแต่ชาวบ้านเขาไม่เก่งเรื่อง marketing
ครับ
ชาวบ้านเขาไม่เก่งเรื่อง storytelling เฮ้ยไปช่วยเขาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็น win-win ไงนักศึกษาเองเนี่ยก็ได้ประสบการณ์ได้ทดลองทดสอบไอเดียนะครับแล้วก็ชุมชนก็ได้ถูกยกระดับซึ่งเราไม่ได้มีแค่เรื่องของอาชีพอย่างโอท็อปอย่างเรื่องนั้นนะอย่างบางชุมชนอาจจะเราเอานักศึกษาไปแก้เรื่องบริหารจัดการน้ำเพราะว่ากระทรวงอวเรามีสำนักงานน้ำอยู่แล้ว
ครับ อืม
บางบางอันไปช่วยเขานะครับในเรื่องของขยะอย่างชุมชนเมืองขยะเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
ทำขยะให้กลายเป็นเงินได้ไง
อ๋อ
อ่าหรือบางอันเป็นเรื่องน้ำเสีย
ครับ
ไอ้บางอันเป็นเรื่องของชุมชนหลายชุมชนอาจจะเป็นชุมชนที่เราเรียกสังคมสูงวัย
ครับ
เฮ้ยเราปล่อยปละละเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆสังคมสูงวัยเนี่ยโจทย์ที่เราจะให้นักศึกษาคือเปลี่ยนภาระเป็นพลัง
เปลี่ยนภาระเป็นพลัง
เป็นภาระของคนสูงวัยกลายเป็นพลังนะมันจะเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นครั้งใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำโครงการนี้เนี่ยจึงไม่ใช่มุ่งมั่นทางเรื่องด้านใดด้านหนึ่งว่าเรื่องเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องสังคมด้วย
ครับ
นะแล้วก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยทุกอย่างเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องของการติดอาวุธทางปัญญานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าทำอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าประเทศเราจะเปลี่ยน
เป็นเหมือนกระทรวงแห่งอนาคตเลยนะครับ
เราถึงบอกว่ามอตโต้ของกระทรวงเราเรียกว่าเป็นกระทรวงเริ่มด้วยกระทรวงแห่งปัญญาก่อน
กระทรวงแห่งปัญญา
แล้วก็เป็นกระทรวงแห่งโอกาสเห็นไหมเราเปิดโอกาสให้นักศึกษาเปิดโอกาสให้ชุมชนมาเจอกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็สุดท้ายคือเป็นกระทรวงแห่งอนาคต
กระทรวงแห่งอนาคตครับ งั้นวันนี้ขออนุญาตนะฮะ คุยกับพี่แบบยาวขึ้นอีกนิด ขอคุยข้างบนนะครับ
เอาเลยดีครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราผู้ประกอบการ sme เนี่ยอยากจะ up skill reskill ในยุคดิจิตอลที่ต้องเกิดขึ้นตอนนี้
โอ้อันนั้นเป็นอันนี้เป็นเป็นเป็นอีกภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าเรื่องของ manpower โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ
ครับ
up skill การ re skill และการและก็การมี new skill
New skill ด้วย
อ่าของคนที่ไม่ใช่เฉพาะบัณฑิตละแต่สำหรับคนที่พวกเราวัยที่ทำงานอยู่ซึ่งมีกว่า
ครับ
สามสิบแปด ล้านคน
ครับ
จะถูก up skill re skill new skill ยังไง
ครับ
แล้วก็ sme ด้วย
ฮะ
ว่าจะยกระดับของเขาเพราะว่า sme ในอนาคตเนี่ยจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม
ครับ
แล้วโดยเฉพาะในโลก ห้าจี ในอนาคตเนี่ย business model เปลี่ยน sme ที่มีอยู่เดิมเนี่ยอาจจะถูก disrupt เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์อีกโจทย์หนึ่งของกระทรวงนี้ นอกจากสร้างคนสร้างองค์ความรู้สร้างนวัตกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้น sme จะต้องคิดหนักๆว่าเราจะช่วยกันให้ sme นั้นรังสรรค์นวัตกรรมออกมา
ครับ
ได้อย่างไร
พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปตั้งใจฟังกันดีนะฮะ Up Skill Re Skill และก็ New Skill จากท่านรัฐมนตรีครับ
ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เพียงลำพัง จงร่วมกันพัฒนาคนรุ่นใหม่ และสร้างพลังให้พวกเขากล้าเปลี่ยนแปลง เฟรเดริก ดักลาส ช่วงนี้ตามคุณก้องไปเช็คความพร้อม เติมเต็มความรู้ในเรื่องของการปรับตัวในยุคดิจิทัล ที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โดยการ Upskill Reskill และ New Skill แต่จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปรับชมกันต่อเลยครับ
Up Skill Re Skill New Skill สำหรับพวกเราฮะผู้ประกอบการ sme ต้องทำยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ในตอนนี้เนี่ยถามว่าโลกมันเปลี่ยน
ครับ
เรากำลังเจอกับ disruption disrupt เราตั้งแต่เรื่องของโมเดลการทำธุรกิจ ถ้าเราเป็นคนหาเช้ากินค่ำหรือคนทำงานเนี่ยมัน disrupt เรื่อง career ของเรา คืออาชีพของเราด้วย ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราบอกว่า ห้าจี กำลังมาเนี่ยโอ้โหยิ่งครั้งใหญ่เลย มันจะมีการ disrupt อีกระลอกแล้วระลอกเล่า โจทย์ใหญ่ก็คือว่ามันจะมีคนที่ทำงานอยู่เนี่ยอยู่ สามสิบแปด ล้านคน เอ๊ะจะอยู่ยังไง แต่เดิมมาเราเข้าใจว่าอย่างเวลาอยู่วงการแบงก์เนี่ยโอ้โหได้อยู่แบงก์นี่สบายเลย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่แบงก์เนี่ยอาจจะถูก disrupt ได้ง่ายมาก สิ่งนี้ก็คือเราจะ reskill upskill กับ new skill คนที่อยู่ในแรงงานยังไง จากนี้ไปเทรนด์จะเป็นอย่างนี้ เทรนด์ก็คือว่าคนเราเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อน เราจะบอกว่าเราเรียนเรียนเพื่อไปทำงานเสร็จแล้วก็เกษียณ แต่เดี๋ยวนี้ภาพนี้หายหายไปแล้ว จากนี้ไปก็คือเราต้องเรียนเพื่อทำงานเพื่ออยู่รอด แล้วเพื่ออยู่รอดเราต้องเรียนใหม่ เป็นลักษณะเป็นหมุนกันอย่างนี้เขาเรียก multi stage life นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่อง
ครับ
reskill upskill กับ new skill จะกลายเป็นเรื่องอยู่กับเราตลอดชีวิต กระทรวงนี้แต่เดิมมาคนก็บอกว่าเป็นกระทรวง higher education บอกไม่ใช่แล้วเราเป็น lifelong education
คือต้องเรียนตลอดชีวิต
คือเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องอยู่ในวังวนของ living learning working อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเทรนด์ในอนาคตก็คือคนจะเรียนแบบมีปริญญาหรือดีกรีน้อยลง แต่สนใจเป็น non degree เรียนเมื่อจำเป็น เรียนเพื่อเติมเต็มในเรื่องของทักษะ แต่ทักษะอย่างเดียวไม่พอ จะต้องเป็นทักษะที่สามารถใช้กับประสบการณ์ในชีวิตจริงได้ ที่เราเรียกว่าสมรรถนะ หรือเราเรียกว่า competency
ครับ
เพราะฉะนั้นทักษะแค่ skill ต้องเรียนรู้จากชีวิตจริง experiential learning คือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์
ครับ
เมื่อประสบการณ์มีมากขึ้นมีสมรรถนะมากขึ้นเนี่ยตอบมาก็คือว่าเราจะมีงานทำหรือเปล่า งานในอนาคตนี่อาจจะเปลี่ยนแปลงจากงานจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ส่วนหนึ่งมาจาก เอ ไอ อาจจะทำให้เกิดงานใหม่ๆขึ้นมาอีกเยอะแยะ ทางกระทรวงกำลังทำอยู่ผลักดันอยู่ ก็คือบอกว่าไอ้เรื่องของปัญญาประดิษฐ์อย่าไปกลัว ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพียงแต่เราจะใช้ประโยชน์มันยังไง งานที่เป็น routine งานที่เป็นทำแล้วซ้ำๆซากๆ ก็ให้หุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์ทำไป แต่งานต่อไปทักษะต่อไปจะต้องเป็นงานที่เป็น non routine ต้องเป็นงานที่ต้องใช้สมอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่างคุณก้องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงานเดียว อาจจะทำงานนู้นเสร็จจบ job นี้ไปสู่ job นู้น เพราะฉะนั้นทำไงที่จะทำให้คนมีทักษะแบบนั้น ความยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้ากับสภาพงานที่เปลี่ยนแปลงไป นี่คือสิ่งที่ทางกระทรวงก็เตรียมพร้อม ในส่วนหนึ่งก็คือหลักสูตรที่เป็น non degree นะครับ ณ วันนี้เนี่ยเราให้มหาลัยต่างๆ เช็คสต็อกว่าเอ๊ะตัวเองมี non degree โปรแกรมอะไรบ้างที่จะ offer ให้กับบุคคลทั่วไปให้กับ SME อีกส่วนหนึ่งคือจริง ๆ บริษัทใหญ่ๆเขาก็ทำระดับหนึ่งอยู่แล้ว อย่าง Toyota Academy อย่างอะไรเขาก็มีของเขา เล็กส่วนหนึ่งเราก็ให้ทางมหาลัยร่วมกับทางเอกชน
ครับ
ทำหลักสูตรเฉพาะที่จะตอบโจทย์รองรับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ หลักสูตรในอนาคตที่เป็น non degree ที่จะถูก reskill กับ upskill นะครับ ก็จะเป็นอยู่ใน สิบ S curve ด้วยกัน สิบ S curve เราเตรียมไว้ตอนนี้ประมาณ ห้า ตัว ในอุตสาหกรรมดิจิทัล
ครับ
อุตสาหกรรมการแพทย์ robotics อะไรพวกนี้มี สี่ห้า ตัวแรกออกมาละ
ครับ
อยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่อง service บ้างล่ะ เพราะอันนั้นยังอาจจะต้องใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอีก สามสี่ หลักสูตร อย่างหลักสูตร Smart Farmer
อ๋อ
อ่าแล้ว Smart Farmer ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรรุ่นเก่านี่
ครับ
เป็นพวกเราก็ได้หนุ่มสาวอะสมมติว่าอยากกลับอยู่ต่างจังหวัด
อยากกลับบ้านพัฒนาบ้านเกิด
อยากกลับบ้านพัฒนาบ้านเกิด เรามีหลักสูตรพัฒนาท่องเที่ยวชุมชน
อ๋อ
อ่าแล้วก็ทำแล้วเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมี สามสี่ หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรม
ครับ
อย่างเช่นสมมุติว่าคุณก้องเกิดสนใจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั่วไป อยากจะทำนิทรรศการหรือว่าจัด meeting เป็น organizer เรามีหลักสูตรว่าด้วย ไมซ์
Meeting Incentive Convention
ใช่ บางทักษะมันอาจจะเป็นทักษะเรื่องของ soft skill เช่นภาษาอังกฤษ แต่บางทีเดี๋ยวนี้อาจจะต้องเป็นภาษาที่ สาม แล้วนะ หรือ Digital Literacy บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการเรียนเพื่อไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตาม มันต้องติดตัวเราเนี่ยมันมีเรื่องภาษา
ครับ
มันมีเรื่อง Digital Literacy เพราะฉะนั้นเราอาจจะเรียนเรื่องของการจะอยู่ในโลกดิจิทัลยังไง
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมี financial literacy ว่าเออการจัดการการเงินจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยบางอันเป็นการไต่ขึ้นเพื่อให้ทักษะเราสูงขึ้น up skill
ครับ
แต่บางอันเป็นการ re skill เพราะว่าทักษะที่เดิมมีมันไม่ตอบโจทย์
ครับ
แต่บางอันอาจจะเป็น brand new เลยคือ
ใหม่เลย
ใหม่เลยก็คือ new skill
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นบริษัทใหญ่บริษัท SME เนี่ยส่งคนมาเข้าคอร์สพวกนี้หักภาษีได้เลย ถ้ากรณีที่ได้ บี โอ ไอ ก็จะได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมจาก บี โอ ไอ แต่ว่าถ้าเป็น SME เอ๊ะแล้วเกิดเราจะส่งคนมาแต่มีมีค่าใช้จ่ายอ่ะตรงนี้หักได้ ประมาณ สาม เท่า
สามเท่า
แต่ว่าก็คำถามอีก แล้วเกิดบริษัทไม่ส่งผมล่ะ แล้วผมอยากไปเรียนน่ะ ตรงนี้กระทรวงอวจะเป็นก๊อกสุดท้าย เราจะออกเป็นคูปองการศึกษา นี่คือสิ่งที่เราเตรียมการเพื่อจะรองรับโลกของ disruption แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงแบบนี้ แล้วก็การเรียนรู้ที่ต้องมีตลอดชีวิต
ครับ
แล้วก็เรื่องของการที่การเรียนรู้ในเชิงประสบการณ์ ในในเชิงที่จะทำให้ทำงานที่ไม่ใช่แค่เรียนเพื่อให้ประดับความรู้และ nice to know
ครับ
by head แต่ต้อง hand ด้วย
นั่นหมายความว่าในฐานะคนทำงานเนี่ยพวกเราคนสร้างธุรกิจพวกเรานั่นหมายความว่ามันมีทั้งโอกาสและมันมีทั้งความท้าทายในยุคที่ดิจิทัลมันเข้ามาทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
สิ่งที่สำคัญในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดคือปัญญา
ครับ
เราติดอาวุธทางปัญญาให้ สองก็คือเราเปิดโอกาส เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก เอออยู่เนี่ยยังอยู่ได้นะ อาจจะไม่ถูก lay off หรอก แต่ไม่มีอนาคต เราอยากจะไปลอง career of the future บางคนอยากเป็น data scientist อยากจะทำนู่นทำนี่ที่มันดูแล้วเหมือน advance ขึ้น แต่ถามว่าเรียนรู้ได้ไหมเรียนรู้ได้อยู่แล้ว ทุกอย่างในโลกนี้จากนี้ไปเนี่ยคุณเรียนรู้ได้ อว หรือกระทรวงเนี่ยจะทำเป็นตัวช่วยคุณเรียนรู้เร็วขึ้นในในทิศทางที่มีช่องทางมากขึ้น มีตัวเลือกมากขึ้น ด้วยเหตุนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเรากำลังระดมสรรพกำลังทั้งหมด เราจะเปิดตัวในงานที่เราเรียกว่าเป็น Career Expo
Career Expo
อ่าพูดง่ายๆคือ Job Fair แหละการเรียนรู้จากนี้ไปของมหาลัยเนี่ยไม่ใช่เรื่อง education แต่ต้องเป็นเรื่อง employment คือต้องเป็นเรื่องการจ้างงานงานนี้เกิดขึ้นประมาณปลายมีนา ผู้อยากจ้างงานคือบริษัท
ครับ
กับนิสิตนักศึกษาหรือคนทำงานทั่วไปที่อยากเปลี่ยนงานมาเจอกัน แต่ในงานนี้จะเต็มไปด้วย non degree program ที่ตะกี้ผมได้เรียนไว้เป็นแพ็กเกจต่างๆเออ
skill บางๆ
skill set ต่างๆนะฮะ career แบบใหม่ นิสิตนักศึกษาที่ยังไม่จบ อย่างน้อยจะได้เห็นอนาคตว่าอ๋อมันมีอาชีพแห่งอนาคตแบบนี้ เราจะได้เลือกเรียนถูกเรียนข้ามศาสตร์ได้
ครับ
แล้วเรียนอาจจะไป take non degree มาเป็นส่วนหนึ่งของเครดิต
ครับ
นอกเหนือจากที่บอกว่าไปทำงานในพัฒนาชุมชนแล้วเป็นเครดิตหนึ่งเทอม
ครับ
สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการปฏิรูปการศึกษา การศึกษาไม่ใช่เพื่อความรู้ แต่เป็นการศึกษาเพื่อการมีงานทำ
ครับ
แล้วก็การที่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ไม่ใช่ว่าจบแล้วจบเลย แล้วก็คิดว่าไอ้สิ่งที่ติดตัวมาจากมหาลัยเนี่ยจะใช้ได้ตลอดชีวิตไม่เป็นไปไม่ได้ละ
ครับ
ตรงนี้คือ lifelong learning
ต้องเรียนตลอดเวลาทั้งชีวิต
ตลอดเวลานะครับใช่ครับ
ครับ สุดท้ายฮะขออนุญาตพี่สุวิทย์ฮะช่วยฝากขอกำลังใจฮะให้พวกเราคนทำงานคนที่อยากจะสร้างตัวคนที่อยากจะมีธุรกิจมีธุรกิจอยู่แล้วฮะว่ายังมีโอกาสรอเราอยู่เสมอครับ
ประเทศไทยจะอยู่ได้เนี่ยก็คือพวกเรา ก็คือ sme ก็คือพลังของคนรุ่นใหม่ การจะอยู่ได้เนี่ยเราต้องปรับตัว หน้าที่ของภาครัฐเนี่ยเดี๋ยวเพราะอย่างยิ่งกระทรวงอวเนี่ยมีอยู่สองเรื่องเอง
ครับ
เรื่องแรกก็คือทำไงให้พวกเรา ได้รับโอกาส รัฐในอนาคตต้องเป็นตัวช่วย สร้างความง่ายต่อการทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราคุยกันเรื่อง reskill upskill นะครับนี่คือนี่คือโอกาสนี่คืออะไรที่ที่เราทำให้ แต่พร้อมกันนั้นเนี่ยเราต้องการให้ sme เนี่ยเป็น ไอ ดี อี ไอ ดี อี คือ Innovation Driven Enterprise คือเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมทำไงให้แรงงานของเราเป็น knowledge worker โอ้สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเราคงจะต้องทำงานร่วมกันอีกเยอะนะครับกับ sme พลังของ sme ขอให้มีความฝันเถอะขอให้กล้าๆฝัน เราจะสานฝันให้เป็นจริง ผ่านสังคมแห่งโอกาสอันนี้ ส่วนหนึ่งคือเรื่องของทักษะที่เราคุยกันแต่อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการวิจัยเพื่อไปสู่การสร้างนวัตกรรมนะครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าจะเติมเต็มให้ sme เราสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็สร้างความมั่งคั่งในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดได้ได้ไม่ยาก
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
เพราะคำว่า Digital Disrupt เป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ ในอนาคตทุกอย่างก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และท้าทายคนรุ่นใหม่มากกว่าเดิม สิ่งสำคัญในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงนี้ คือการเตรียมความพร้อมให้คนรุ่นใหม่ ช่วยกันพัฒนาคน เติมเต็มองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรม เพื่อความพร้อมสำหรับทุกการเปลี่ยนแปลงในอนาคต หวังว่าการได้พูดคุยกับคุณสุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมในวันนี้ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ช่วยให้คุณผู้ชมตื่นตัว และพร้อมรับมือสำหรับทุกการเปลี่ยนแปลง เพื่อการเติบโตของธุรกิจในยุคดิจิทัล
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ